เอาละครับจากเรื่องดอกไม้สวยๆงามๆอาจารย์ก็ได้ไปจัดดอกไม้มาแล้วโอ้สวยมาก
โคลิงะ
โคริงกะ
โคลิงกะ
อ่าตอนนี้เราก็มาสู่ในแวดวงพระพุทธศาสนานะฮะตอนนี้ในวงการพระสงฆ์อาจารย์กำลังตื่นตัวกันมาก
เรื่อง
ที่จะให้มีการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มันสอดรับกับโลกยุคปัจจุบัน อาจารย์ท่านววชิระเมธีท่านบอกว่าทุกวันนี้การดูหมิ่นพระสงฆ์ผ่านโลกโซเชียลเนี่ยมีมากขึ้น มีมากขึ้นฉะนั้นเนี่ยพระสงฆ์ต้องไม่ตั้งรับเหมือนที่ผ่านมาจะต้องเป็นฝ่ายรุกโดยต้องหาพระที่สังคมยอมรับเชื่อถือออกมาตอบคำถามชี้แจงให้สังคมเนี่ยหายคลางแคลงสงสัย ได้เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะเดียวกันพระสงฆ์ก็ต้องปรับบทบาทการทำงานด้านศาสนาสงเคราะห์ต้องเป็นผู้ให้ต่อสังคมมากขึ้นด้วยเช่นการสร้างอาชีพให้แก่ชาวบ้านนะฮะเมื่อสังคมเห็นประโยชน์ของพระสงฆ์สังคมก็จะกลับมานับถือพระสงฆ์อีกครั้งหนึ่งนี่นะครับ แล้วก็ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์บรรจบ บรรณรุจินะฮะท่านเป็นภาคีสมาชิกสาขาวิชาศาสนศาสตร์นะครับท่านบอกว่าตอนนี้คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนต้องตื่นรู้ภัยของพระพุทธศาสนาหากใช้วิธีการเผยแผ่แบบเดิมจะไม่สามารถปกป้องศาสนาของเราได้เราต้องคิดว่าจะทำยังไงให้สถานการณ์ของพุทธศาสนาเนี่ยไม่ถูกรุกรานด้วยกฎหมายตอนนี้วัดของพระพุทธศาสนาถูกไล่ต้อนทุกเรื่องเช่นพระอนุรักษ์ป่าต้องสึกต้องติดคุกเป็นต้น นี่ฮะก็เลยสรุปออกมาว่าการปฏิรูปกิจการด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่จะต้องปรับบทบาทครั้งใหญ่ควรมีการทำงานสามด้าน ปลุกพระ สองสร้างสมาพันธ์เชื่อมชาวพุทธสามเชื่อมต่อระบบการเมืองด้วยการเข้าไปอยู่ในเวทีการเมืองหาแนวทางที่จะให้พระสงฆ์มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งได้ในอนาคตโอ้ ไปขนาดนั้นเลยฮะอาจารย์นี่ภาคีเครือข่ายศาสนาพุทธอาจารย์ยิ่งศักดิ์ทำไมฟังดูแล้วเจียมเจียม เป็นไงฮะ
เดียนเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคะ ข้อมูลเพียงแค่นี้เดียนไม่อยากแสดงความคิดเห็นอะไร เพราะเดียนมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องล่อแหลมและเซนซิทีฟอ่อนไหวค่ะ
งั้นงั้นอาจารย์อาจารย์เห็นด้วยไหมว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่ท่านวอบอกว่าในโลกโซเชียลเนี่ยมีการวิจารณ์
เอาเป็นว่าอย่างนี้เอาเป็นอย่างนี้ได้ไหมคะ
พระมากขึ้น อะไรฮะ
สมมุติว่าเดียนไม่ได้อ่าน แต่เดียนกำลังจะเรียนว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรมาพระก็มีอยู่สองสายอยู่แล้ว
ครับ
คือหนึ่งสายศึกษาท่านศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพระธรรมวินัย
อืม
กับพระบางรูปเนี่ยก็เป็นนักปฏิบัติ เป็นพระนักพัฒนา
อืม อ่า
เรียนว่าพระที่อยู่ในสายศึกษาท่านจะสงบ แต่พระสำหรับนักปฏิบัตินี่สิคะต้องระวัง
อืม
เพราะท่านปฏิบัติแล้วท่านต้องออกออกมาเจอกับผู้คน
เออ
ต้องมามีเขาเรียกกิจกรรมต่างๆ อันนี้ค่ะเกิดการล่อแหลม เรียนก็คงต้องถามนะคะ การศึกษาศึกษาได้อย่างไรขีดจำกัด แต่ถ้าพระเป็นนักปฏิบัติต้องมีขีดจำกัดไหมคะว่าท่านควรมีกิจกรรมแต่เพียงเท่าไหน
อืมทุกวันนี้คนคนรู้สึกว่าไม่ค่อยเลื่อมใสศรัทธาคนเสื่อม
เพราะคนชอบพูดแต่เรื่องไม่ดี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 ของพระและมีโซเชียลเป็นอุปกรณ์ในการกระพือข่าวถ้าหากว่าเราพูดถึงเรื่องดีเรื่องดีเรื่องดีของพระเยอะๆคนก็ไม่ค่อยชอบพูดเรื่องดีเพราะถือว่ายังไงพระก็ต้องดีอยู่แล้วแต่พอเจอพระไม่ดีนิดนึงหรือไม่ถูกใจไม่งดงามนิดหน่อยพูดกันจนกระทั่ง้เดอะไปหมด
โอ ย พระไม่ดีไม่ใช่นิดหน่อยสิ ใช่ไหม
ทำไมคะพระดีก็มีทำไมไม่มีคนพูดล่ะคะ
ก็ใช่ไง ที่ที่คุณบรรจบบอกเนี่ยอยากจะให้พระเนี่ยมีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งได้เพื่อให้การเมืองเนี่ยเป็นเป็นคล้ายๆกับเป็นเกราะป้องกันพระพุทธศาสนาเนี่ยอาจารย์ค่อนข้างเห็นด้วยไหม
ใครที่จะบวชต้องละแล้วซึ่งกิเลสและกิจกรรมทางโลกควรมุ่งที่จะสู่สงบและมีแค่กิจกรรมทางธรรมเท่านั้นอันเป็นประโยชน์กับฆราวาสค่ะ
อืมอืม อืม คือถ้าพระปฏิบัติดีอยู่แล้วเนี่ยเป็นเกราะป้องกันตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมฮะไม่ต้องไปเรียกร้องสิทธิ์อะไร
เดียน เดียนว่าไม่มีความจำเป็นค่ะ
ที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกให้สังคมเนี่ยพูดถึงพระที่ดีเนี่ยก็สอดคล้องกับที่ท่านวอบอกนะก็คือหาพระที่น่าเชื่อถือ
ใช่
ออกมาพูด
ค่ะใช่เดียนว่าพระเองไม่ต้องพูดด้วยซ้ำไปนะคะไม่ต้องเอาพระที่น่าเชื่อถือออกมาพูดหรอกค่ะฆราวาสอย่างพวกเรานะคะควรพูดถึงพระในทางดีกันบ้างเดียนเดียนไม่อยากเห็นพวกเรานะคะซึ่งนับถือศาสนาพุทธแล้วก็นั่งพูดถึงพระรูปนั้นไม่ดีองค์นี้ไม่ดีอย่างนี้อย่างนั้นเดียนว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของพวกเราไหมคะที่จะต้องทำหน้าที่มานั่งพูดเหมือนเรากำลังประจานและโจมตีพระที่พวกเรากราบไหว้อย่ามองพระเป็นรูปเป็นองค์นั้นเป็นองค์นี้เรามองภาพพระคือพระทั้งแผ่นดินที่เหลืองอลามและทำให้จิตใจของเราสงบสิคะ
ทำไมอ่ะ อืมอืม อืม บางคน
ส่วนเสียมีน้อยกว่าส่วนดีค่ะมองแล้วรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีแต่ไม่ได้มีหน้าที่ไปกวาดล้างหรือทำลายค่ะ
อ๋อสาธุ
ไม่ควรนะคะ
ครับผม
พุทธศาสนิกชนที่ดีมีหน้าที่ทำนุบำรุงศาสนาค่ะ
เออมองเป็นองค์รวมซะ
เดียนมองบวกค่ะช่วยกันพูดถึงพระที่ดีที่คุณเคารพและศรัทธาโพสต์กันเยอะๆสิคะวันหนึ่งมีคนโพสต์เรื่องไม่ดีจะไม่มีใครใส่ใจค่ะเพราะน้ำดีมีมากกว่าน้ำเสียและน้ำดีมาจากไหนมาจากพวกเราทุกคนไม่ได้ออกมาจากวัดนะคะออกจากสายตาและความคิดของคุณค่ะ
สา
มองดีก็เป็นบุญมองไม่ดีเอามาพูดเป็นบาปค่ะ
พ่วง
โอเคไหมคะ
โอเคครับผม
ค่ะเดียนคิดอย่างนี้จริงๆค่ะ
เรา พักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาตอบคำถามกันช่วงหน้านะครับ
อนุโมทนาค่ะ
<laughs> ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะอนุโมทนานะคะ
เดี๋ยวกลับมาฮะยังไม่จบนะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
คุณป้าคะจะไปเอาลูกของน้องสาวมาเลี้ยงเป็นสายเลือดใกล้ชิดเดียนเห็นดีเห็นงามนะคะตายแล้วจะได้มีคนเผาผีมีคนปิดฝาโลง
อืม
หยอดข้าวหยอดน้ำเดียนเข้าใจนะคะแต่ถ้าคุณคิดมากคุณอย่าลืมคำคำหนึ่งนะคะเอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเมี่ยงเขามาอม